เริ่มด้วยการเล่น YouTube กันไปเลยลื่นไหลสะใจพร้อมกับการเล่น Google Map ที่รวดเร็วทันใจ พร้อมกับการดู Multi Window พร้อมหน้าจอ สอง จอภาพลื่นไหลเข้าเกียร์ถอยหลังฟลาบภาพกล้องถอยหลังก็ปรากฏขึ้นมา
ไฮสวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับ มาพบกับทุกท่านกับผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นแล้วก็กล่อง xPlay ไฟว์ นะครับสำหรับวันนี้เราได้รถ TOYOTA REVO Z Edition Entry รุ่นจอภาพขนาด แปด นิ้วนะครับ มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Apple CarPlay Android Auto มาในเครื่องเลยนะครับ แต่รถตัวนี้ไม่มีกล้องถอยหลังนะครับ ลูกค้าก็จะใส่กล้องถอยหลังด้วย แล้วก็ใส่ตัวกล่อง xPlay เนี่ยเข้าไปที่หน้าจอของเขาเพื่อปรับปรุง Modify หน้าจอวิทยุติดรถให้กลายเป็นจอ Android อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ มีความเร็วเทียบเท่ากับ iPhone ทีเดียว เรามาดูกันนะครับว่าเมื่อใส่กล้องและใส่ตัวกล่อง xPlay เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
ในการเริ่มต้นก็คือนำกล่อง xPlay ไฟว์ เสียบเข้าทางช่อง ยู เอส บี เดิมของรถนะครับ รอเวลา สิบสี่ วินาที ในเคสแรกเราจะมาเล่นตัว YouTube นะครับ ที่มีความยอดนิยมมากในปัจจุบันนะครับ YouTube ก็สามารถเขี่ยขึ้นลงได้ดีนะครับ แล้วก็มีหน้าสัมผัสที่ลื่นไหลทีเดียวครับ จอของตัว Toyota REVO เนี่ยตอบสนองสัมผัสได้ดีมากครับ มาเล่นที่ Google Maps ดู ใน Google Map เขาเองเนี่ยก็สามารถนำทางโดยใช้เสา จี พี เอส ในรถของเขา มาเลือกดูตัวจอ Multi Window นะครับที่ด้านจอก็แตะหน้าจอขึ้นไป สามารถจะขยายหน้าจอใดจอหนึ่งขึ้นมาก็ได้นะครับ เราจะมาเลือก YouTube ขึ้นไปนะครับ เมื่อ YouTube ขึ้นมาแล้วเนี่ยครับ เราก็จะสามารถที่เข้าไปดูแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น สตรีมมิ่งหนัง Netflix นะฮะ True ไอ ดี หรือว่าอะไรต่างๆก็ได้นะครับ เลือก Subtitle แล้วก็ภาษาที่อยู่ด้านล่างนะครับ สามารถ fast forward ไปด้านหน้าได้ครับ ในเคสของการเล่นภาพของกล้องถอยหลังที่เราต่อเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้ดีนี่ก็คือกล้องที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับ แทนกล้องตัวเดิม แล้วก็เราเข้าเกียร์ถอยหลังฟลับนะฮะ ภาพ กล้องถอยหลังก็ปรากฏขึ้นมาที่หน้าจออย่างเรียบร้อยทีเดียวครับ
ครับหลังจากที่ได้ชมนะครับการใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ มีความสนอกสนใจนะครับ อยากจะทราบข้อมูลของกล่อง xPlay โฟร์ xPlay ไฟว์ เพื่อใส่กับตัว TOYOTA REVO Z Edition รุ่น Entry รุ่นนี้เนี่ยนะครับ สามารถโทรมาหาเราได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม เข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี Line แอส ไอ พี โอ เอ็น อี นะครับ เข้าไปเลือกซื้อนะครับ เลือก test ผลิตภัณฑ์ที่ พี วัน ทั้ง สิบห้า สาขาทั่วประเทศไทยก่อนซื้อนะครับ เมื่อมั่นใจว่าใช้งานได้แล้วค่อยซื้อกันไป สำหรับวันนี้ผมเอโก้นะครับ ลาก่อนครับ กับกล่อง xPlay ไฟว์ สำหรับ TOYOTA REVO Z Edition Entry รุ่นนี้ครับ บ๊ายบายฮะ
Here we go.